สวัสดีจ้าพบกับเบนซ์อุดรพากินพาเที่ยวอีกแล้วพี่น้องมาได้จ้ามากินตำบักหุ่งกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้อไหนมีแต่พาเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมียแหละเด้
ได้ไก่ปิ้งมาพี่น้องพุ่นน่ะบ่ได้กินมาเป็นหลายสิบปีแล้วได้กินแต่เด็กน้อยพี่นะพี่น้องเอ้ย
ปุ่น
ตำบักหุ่งเด้อค่ะตำบักหุ่งตำบักทานค่ะ
ตัวโม่เลยสิเห็น
ใส่อันนี้พร้อมด้วยแม่พี่น้องใส่บักกอกน้ำจ้ะพุ่นน่ะตีนไก่ตีนบักใหญ่ยั่วๆพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยตีนไก่มาพี่น้องมาแซ่บนำกันจ้ะคุณแม่เราเฮ็ดแหนมส้มเนื้อให้อีกพุ่นน่ะส้มเนื้อหมูยอพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆนำกันจ้ะ
เอามาหัวโลนมันงับมาแน่แม่ล่ะ
มาไม่ลูก
หัวโลนนะมาแน่
มาแม่มานั่งกินกับแม่
มานั่งพี่หัวโลนหัวโลน
เป็นไส้
ไอ้หัวโลนออกเอฟซีแน่
มานั่งกินกับแม่เลย
เอามานั่งเงี้ยงแม่มึง
สวัสดีครับกัน
สวัสดีครับปะเนี่ย
ลูกชายหน่อยอันนี้แม่ตู้อันนี้บ่ต้องบรรยายดอกแม่ตู้นี่ คุณแม่นี่คุณแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อกินบ่นี่
กิน
พ่อสิมาอันออกอันช่อง YouTube นำหนูบ่เนี่ย
กินกินกิน
พ่อสิบ่ออกบ่เนี่ย
โอ้ออกก็ได้
สวัสดีครับได้ไหมพ่อ
เออ ตู้ก็อยากออกบ้านมาออกอยู่
แล้วอันนี้ถนัด
เอามานั่งลงจากครอบครัวของเบนอยู่อันบ้านนางหลอดเนาะพี่น้องเนาะอยู่อุดรบ้านนางหลอดพี่น้อง
ถ้าออกประตูเอ้ยข่อย
อ่าสวัสดีครับ
พวน
อันนี้พ่อของเบน
ยายจันคุณยายจัน
ผู้ใหญ่จัดมากินข้าวบ่พ่อข้าวเนาะ
อ่าเดี๋ยวพ่อจะนั่งที่พี่บอกลามานั่งพี่
เอา
พ่อกินข้าวได้
ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บหลายบักหุ่งพ่อพ่อปลูกไว้สวนพุ่นเนาะพี่น้องโอ้ยดกหลายกลับมาบ้านเฮาอิหยังก็ได้กินหมดพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
บักม่วงก็เต็มอยู่
กินข้าวบ่แซ่บ
สมเนื้อพี่น้องพ่อเอาหมูยอบ่ไปหั่นน่ะ
โอเค พี่หน้าพี่หน้าหัวถิ่มเบิดนะ
พอหมด
เดี๋ยวไปสิตกมาอยู่เก่าละ
พ่อ เอาบ่หมูยอไปหั่น
โอ้พอพอแล้วพอแล้ว
เฮ็ดได้แล้วเงินเลข
เอาหยัง
ฮะ
เฮ็ดได้เงินเลข
เงินเลขมันข่อยนั่นเองเพราะว่าดวงเขามีซ้ำนี่ว่าทำไง
บ่ซื้อ
ไอ้ยังคือวางสั่นบินก็เขียนว่าพี่ถ้าเก่าแล้วค่อยมาถามอยู่พี่ถ้ามาถามพี่ก็สิสีกให้โลดนะพวกไม้บาดนี้ข่อยพันนั่งเล่นอยู่พุ่นเทั้งข่อยเมาก็ไปเขียนอยู่พุ่น
อืม
มันก็เลยลืมเอาบาดนี้
อะไรขี้เมาเอาไปโทษเขา
บ่ได้โทษ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
บ่ได้โทษเราแล้วก็บ่วุ่นวายพร้อม
เออ
เพราะหยังตั้งแต่ให้เราซื่อๆก็ให้
อืม
ห้าหกพันก็ยังให้ให้ซื่อๆเนี่ย
บ่ได้ลม
บางวิทยาศาสตร์
พ่อแกะเนื้อบ่ลูกแกะ
บ่บ้านได้สมคักพอไปกินให้มันสมคักก่อน
มักส่ำนี้ล่ะเพราะว่ามันแซ่บ
พอจะกินปิ้งไก่น้อยเนาะ
เอาหมูยอบ่หั่นจักหน่อยบ่
เอาก็ได้ก็ได้ลูก
คุณหมอป้าไปเอามีดมาเนี่ยป้าหั่นกันหมูยอให้ตาได้ลูก มาถึงบ้านพี่น้องอยู่บ้านเฮายังก็ได้กินอยากกินยังก็ได้กินอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวน่ะพี่น้อง โดนแล้วบ่ได้กลับมาบ้านตั้งแต่โควิดน่ะพี่น้อง
ไปล้างมือกัน
กลับได้กลับมาแล้วอยากกินยังก็ได้กินได้อยู่กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยถือสามตัวเนาะเด็กเนาะ
เนาะ อยู่ไกลเนาะ ถึงอ่ะ มันจะน่ากิน หืมมึงจะกินข้าวไหมลูก สวัสดีก่อนสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
แล้วสวัสดีไหมสวัสดีจ้า เครียดตอนนั้น
หมูยอแบบหนังพี่น้อง นะ
เออ อยากมาโดนเลยกินมาว่างไง
คือกลับสิงคโปร์นำ
นุ่มแล้วนะ
แซ่บสมเนื้อแม่หนูบ่กินสมนะ
น้ำมันเจ้าแซ่บ่มีจะปวดเด้อ เอาน้ำแซ่ปลาปลาไหมล่ะ
ได้พักกันจองลวกพ่อว่าพักกันจอง
เอานะ บักคุย กับบัก เต้ยไปช่วงแล้ว
ส่งพะลุงอะไรบอก
อืม
พวกใครล่ะ
เทวดาสองคนละ
เออ
เมียเราอยากกลับแล้วป่ะ
แต่ว่าแม่จะบอก
สองคนผัวเมีย
อืม
เมียเราอยากกลับ
เราก็ไปส่งตัวตัวมาไว้ให้หยังที่ประโยชน์ตัวเขานอนเลยนอนนั่ง
อืม
ไว้เนี่ย
สิงคโปร์บ่มีแมงวันจังซี่ <laughs> อยู่เมืองไทยตรงไหนแมงวัน
เขาเรียน อยู่ฮอดมื้อนี้
มาได้ประสา
เขาสิอยู่ฮอดมื้อนี้ได้สิซื้อเด้ก็ซั่นเมื่อแต่วันเด้
เออได้บ่สิน
พยานบ่คือ
บ่ได้เขาต้องตีบ้านเนี่ย
เพราะว่าสิพาสวดสามคืนก่อน อยู่วัดสามคืนก่อน
ปิ้งไก่พี่น้อง
อ่าบ่ให้ตัวอีกสามคืน
เอาเมียเลยอยากเมื่อ เอาว่า
<laughs> ไปว่าจะมีตัวเล่าเฮือนนะ
จ้ะ
เจ้าบ่เตรียมใจมาอยู่บ้านตั้งประตูเอาเที่ยวมา
แล้วบ่เต็มใจมากนี่
จ้ะ
เรื่อยไปบ่บ่
ฮะ
ท่านเราว่า
ว่าได้ก็จ้ะ
ทั่วไปกูเรื่อยไปบ่บ่ว่าซั่น
อันละแต่ว่าจำมันก็บ่บ่แห้งแล้ว
อืม
คำที่ว่าจะได้ไปบ่ปูนี่มันงานตายบ่โทษใส่กัน
อืม นี่ก็บ่แห้งเลย
เออ เอาไอ้สิไปอยู่ดอกลาเอ้ยมันเป็นหยังค่อยตายบ้างสิแล้วก็แล้วจ้ะ
โอ้เรื่องงานศพพี่น้อง
บวชหาที่แตกยังบวชสองเที่ยสามเที่ยบวชแล้วบ่รู้เรื่อง
บ่ได้ได้เงิน
บวชหาเงินมาแต่งเมีย
เป็นสวยใช่แล้ว
อืม
อ๋อจะเอาเมียใหม่หรือเนี่ยวะ อืม จะจะเอาลูกไหมเนี่ยวะ
แต่แองเราตลกแล้วลูกศิษย์เนาะ
รุ่นนี้ประจำเดือนยังมีอยู่เดียว
อยู่ตัวนายเล่นเล่นเกียกอยู่ผู้เดียวหลังบ้าน
อืมนี่ตัวมัน
ดูแลเป็นไรนะคือ
ซื้อก็ซื้อเราบ่ว่าดอก ให้กำลังใจมันเนี่ยมันก็มีมีเฮาก็นั่นก็เลยให้กำลังใจมัน
จ้า
ซื้อก็ซื้อคันบ่ซื้อก็ซื้อนั่นนี่ฮะ
จ้า ปีนี้ใหญ่ใหญ่เติบแล้วได้ปีนี้
อืม
ได้ได้ยิน
สรุปสิซื้อหรือสิเอาเตาวิ่งให้
เอาก็เจ้าเอาของเก่ากันผู้นี้ของ แม่ใหญ่มันตัวนี่แม่ใหญ่มันกะกักนี่
ลูกนกคิดขาไปอยู่เนี่ย
ซื้อสองหมื่นห้า
แม่ลูกใส่ลูกคิดขาไปอยู่เนี่ยคิดขาแม่ไป
ผู้ฮักได้ ตัวน้อยนี่เดียวเห็นซื่อ แต่เรียนน้ำยาย่ามองมองดูสิละกันย่าป่วย
ผมก็ซื้อของเล่นมาให้เล่นอยู่
เออของเล่นกับน้องเล่นเป็ดผู้ยิ่งมันก็มักเล่นแต่กี่แม่ตัวแห้งซื้อยำยางยำยาง
กินไปเถอะ
ว่าคือตัวเด็กตัวมีคู่ใจตัวก็ต้องโทษ บ่ฮู้จักกลางเว็นกลางคืนเด้ ตายายมันนั่งอยู่ตารางหั่นละกูต้องโทรหาผู้สาวกูไปก่อน นั่นบ่ล่ะพ่อ อันใดเขาเป็นเมียจะมาใส่เขาล้างถ้วยเด้อยายเอ้ย
โอ้
เดี๋ยวบ้างสิตัว
จะจะคลิปกินอาหารหรือคลิปเว้า
เดี๋ยวลงช่องยูทูบจะไหนนั่นหรอ
แต่ห ก็สิไปอยู่นำเขาดอกบ่ได้อยู่นำดอกสิมาเอาลูกเอาหลานไปเลี้ยงอีกแม่
โอ้ย
รู้จักเขาสิได้ขอลองอย่างนี้ประเด็นนั้นเด้
อุ้มทิ่มใส่ขยะพุ่นละลูกข่อยมีต้นมะม่วงขายละเด้อจ้าเช้าก็ได้อีเด้อจ้าวิน
อืม
ลูกข่อยขายมะม่วงก็ได้มื้อละร้อยเด้อจ้า
อันนั้นซุ่มยำยางอยู่ข้างนอกนี่อันออกมานี่มันวันศุกร์บ่แม่
สิสุกอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นไปซอยแต่ก็ขายบ่ได้แม่ปวดขา
สูงเรื่องก็สูงเป็นได้บอกเขาอีจุ่ม
บ่ได้เว้าบ่มันบ่รับมันยากอยู่ทางใดบุบ่ได้เว้า
ไม่ย่ำจ้ะ
แม่จุมผู้เอาเรานั้นมาให้บ่
เออแม่จงพวกมันของหนูมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปฮอดพุ่นเลยเลยลืมเขียนเนี่ยบินที่เขียนไว้คันเรามากก็สิสีให้โรดนี่สามห้าแปดเนี่ย
อืม
เนี่ยลงมาถือทั้งสองตัวทั้งสามตัวเนี่ยบัดไปฮอดพุ่นบัดเลยเลยลืมเขียนสามห้าแปดเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่พุ่นน่ะนั่นเราบ่มาหั่นมันก็เลยลืมอันนี้ร้อยคูณร้อยสามห้าแปดเนี่ยเลยลืมเลยบัด
อืม
ไม่กินเรือกระดูกมันไหม
ประตูตูตูพอออกก็ได้ซื้อ
เออ
หาอยู่
ออก
หา
เลยบ่
ออกช่อง
แค่เรียน
พอ
ออกช่อง YouTube เป็นได้กูเก็มาออกอยู่
เอาไปลืมไปลืม
เนี่ยต้องถือแบนเลยสอง
แล้วมันเรามาเอาอยู่นี่ที่บ่ได้เขียนยากแล้วสีกบินให้เลยสีกให้เลยเพราะว่าเขียนไว้แล้ว
มีการโซ่บินที่ความ <laughs> ฟองจากว่าออกช่อง YouTube ด้วยเนี่ยตำรวจเห็นมาจับเจ้าได้บินจะมาโซ่ใช้ช่อง YouTube <laughs>
อายเขาว่า
มันบินมาหาตอนกันพี่เนาะตอนมาหุ้งตอนกวน
ต้องกันแน่ละทุกปีก็ได้แต่เขาไปซื้อนั่นมาสิมาเฮ็ดอันนั่นกินร่วมกันนั่น เป็ดเทศ มาลาบเป็ดเทศ เดินพอเข้าไปอันก็ เดี๋ยวบอกคุยมันไปส่งมันอยู่ส่วนมันมาเออเออเออก็สิเตรียมบ่ายหนึ่งบ่ายสองคนละว่าซั่นดอก ไปเบิ่งอีหลาก่อนมันสิไปซื้อถุงมันสิมีบ่คันบ่มีสิได้พาไปซื้อในเมืองอยู่ มีบ่ลูก
บ่มีจ้ะพ่อ ไปไปสามร้านแล้วบ่มีร้านยี่สิบทุกอย่างยี่สิบก็บ่มีร้านปอก็บ่มี
บ่มี
ร้านยายวิโรจน์ก็บ่มี
บ่ไปซื้อในเมืองบ่ล่ะ
ไปอยู่
ไปนะ
มาแพ็คถุงเห็ดพี่น้อง ก็กลับไป สิงคโปร์
มากดอันนี้นี่ลูกกดเลขสอง
เกียร์ห้า นี่เกียร์ห้า
อืมมันเกิดยากกว่า
ถึงจะถึงแล้ว
ตำให้มะกอก เพิ่มมะกอกสองหน่วยพี่น้อง กินไก่กินไงล่ะ สดๆหัวตะมะหอด
อือของวัดก็สิเมียบ่
อืม
อืมรสชาติของ
นี่สุปีก็สิให้เงินอยู่ เดี๋ยวสุปีให้แล้ว พี่กูก็สิมารับเอา ขี่รถสาวเดียวว่าซั่น
มันอยู่บ้านใดก่อ
อยู่ในเมืองหน่อย
เมืองไส
ศรีเกษ
อ๋อพ่อมันคืออยู่ศรีสะเกษบ่
อืม
ศรีสะเกษโรงแรมที่เราไปนอน ที่หลอกหลอกนี่
ศรีเกษเที่ย เขาอันนี้ยังญาติมุ่นกันเลยฆ่ากัน
นั่นละนั่นละ โรงแรมที่ผีหลอกหลอก มันอยู่คนละฝั่งโรงแรม เอามาเขานอนอยู่ฝั่ง เขานอนอยู่ฝั่ง
โอ้ทุกมื้อนี่บ่คือเก่าเด้อศรีเกษ มีแต่นักลงทุนศรีเกษสุรินทร์อิหยังหมู่นี่
ดาราบักอันรอๆ
โรงงานหลาย
มันมาเฮ็ดโรงแรมอยู่ศรีสะเกษ
โรงงานมันหลาย สุรินทร์นี่ก็โอ้ยสุรินทร์มาโคราชหมู่นี่จาก สุรินทร์มาโคราชจาก
เป็นเป็นในเมืองไปแล้วเดี๋ยวนี้พ่อ
เออเป็นหมด แต่พวกเพิ่มที่เจริญก็เมืองอุดรพุ่นเด้อัน สุรินทร์ก็ได้
กรอบพี่น้อง
หาวันนอกวันหน้าอย่างเดียว
แซ่บบ่ตำบักหุ่งมันเสียอย่างเดียวบ่เผ็ดปานใดเนาะ แต่ว่าแซ่บ
โอ้ย
พอดีบ่ ผงชูรสหมดครึ่งห่อ
รู้ป่ะ
บ่พอดีจั่งใด ผงชูรสหมดครึ่งห่อพี่น้อง
กินอะไรของกิน อะไรก็เนี่ยเจียงมันจะโตมันบ่ได้จ้ะ
อืม มันบอกหมาดำตายว่ะก็นอนนะสั่น
จับไว้นั่นจังว่า
ปกติ
มันร้อน
เดี๋ยวต้องเสียวันนี้
มันไฟมันยังอ่ะ
อาหารถุงว่ากินหรอก
เอาน้ำฉีดมันนะ
อาหารเม็ด
มันนาง่ายอยู่
มันร้อน
ขึ้นนอนแต่ทรมานหลาย
พอดีพาขามไปทางหุ่นไปเลยมันลงกะละมัง
โอ้บ้านเฮ็ดสามล้านจะไปอันให้หมานอนเล่นไปดันมันลูก
โอ้ยนอนหลายเที่ยแล้วมั้ง
โอ้เดี๋ยวออกซอยแม่เด้หั่น
เออ อืมผมบ่ได้มานอนเลยเพราะมันไปแช่น้ำมาซื้อแล้วก็
พูดเนาะ
แต่ยืมร้อยหนึ่งก็บ่ทันได้ใช้
ให้มา
ใส่ยายไปเงิน
สามสิบแปดบาทก็บ่ได้ใช้
เอาให้แล้วให้
สร้างอันนั้นอันนี้เดี๋ยวให้อันจักปันใดเดียว
<laughs>
เอาข้างบนมาเด้อ
สร้างอัน สร้างแนวล่างหน้าให้แน่นมบุน่ะ
เดี๋ยวสั่งให้ คุณคุณมีคุณมีโค้ดใหม่ละ เดี๋ยวสั่งให้จัก สี่หลอดก็ได้จ้ะ
โอ้ยเอารอดเดียว
เอา
มันก็ยังหลายแต่ลูก โอ้เบิ่งข้างหลังปั่นผู้เบาใหญ่เลย อันโทมาแลบลิ้นแฉลแฉลกันใหญ่อยู่เดินเนาะ แลบลิ้นเงาพาดพาดเดียว ผู้เฒ่าซุ่มเก้าสิบปี
มันจะออกมาใหม่ๆหรือว่ากล้าอุ้มหรือว่ากล้าจับหรือย้าน มันจะกระดูก
แม่เอานมยัดปากแล้วมันยานแต่แม่แม่ยัดลงเลยหลายแม่ย่าน
ยามเลย
แม่ว่าบ่มาฆ่าแน่นอนเดี๋ยวแกก็มันยามสิย่าน
โอ้ตัว
ออกรู้สึกใจมาใหม่ๆพี่น้องบ่กล้าอุ้ม
ตัวสิขุนมาได้ขนาดนี้เนาะ
มันจะกระดูกนึกว่านึกว่ามันออกผี
แต่ว่าพอสิกินมาได้ขนาดนี้
พอตู้ก็นอนกลนกวนเนาะเป็นตาย้านเนาะ
แนวใดดีเขาก็ ซื้อมาให้กิน
โอ้ยหูจักว่าสิบ่ตุนกดแม่มันดอก <laughs> การนี้นะ ใหญ่ขึ้นมาแล้วบ่ฮู้มีแต่สู้ยาย
ถ้ากินหมู่แม่
เว้าถือกับผิด
อายุน้อยกินประจำเลยเนี่ย
จะได้ไหม
ไก่จ้ะ ไม่ละห้าสิบตังค์ ไม่ละบาท
ผู้ที่แอวเด็กแอวพ่อเขาส่งได้เงิน
กินไก่พี่น้อง
อันนี้บ่ผู้ใดส่งมีแต่พ่อใหญ่จันดันผู้เดียว ขากับแขนยาวปานผู้เฒ่าร้อย ไอ้ยกเด้เลย
โอ้ยอิ่มพี่น้องตำบักหุ่งทานของยายหลายอิ่มหลายลูกชายก็บ่กินนำ ลูกชายก็กินกับปิ้งไก่
ว่าสิว่าอีนี่บ่ไปสร้างมัน
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปแล้วเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ตู่นี่ก็นั่งเว้าซะพื้นหลานลูกอยู่
นักกินนักซิม
<laughs>
แต่ว่าเฮ็ดเสียซุ่มเหมือนนักซิมเขาออกโทรทัศน์อันนี้ก็นักกินนี่ว่านักซิม
สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สิว่า